ก็สวัสดีครับสมาชิก สูตรเทวดาบอกครับ โคตรเสียดายนะครับผิดไปแต้มหนึ่งนะครับสำหรับ ชุด3ตัวชุดรองนะครับ852แล้วก็258นะครับ ที่มัน เฉียดไปเพราะว่าผมไปเน้นแต้ม5นะครับพอดีในสูตรแต้มรวม เราได้ ได้5ได้6ได้8ได้9นะครับแต่ สูตรแต้มรวมเรา2ตัวบนมันเฉียดครับมันได้9ไง นะ มัน ส่วนข้างล่างผมทิ้งแต้ม0ไปนะครับพอดีในสูตรมันได้7802ผมก็ไปเน้นแต้ม2แต้ม3แต้ม7ทิ้งแต้ม0ไปนะก็ไม่ว่ากันนะอีกอย่าง มันมีคนส่งข่าวว่าเขาจะล็อก28นะครับพอดี ถึงทำได้528นะครับ เราก็ซื้อ2ตัวไม่ได้ นะผมก็เลยต้องกันให้มันได้3ตัวเมื่อวานก็ได้ข่าวแว่วอยู่นะครับก่อนที่หวยออก นะ พอดีงวดนี้เราจะเอาใน6ตัวนะครับบนนี่ มาคัดออกทีละตัวดีกว่านะครับ ท่านใดมีสูตรนะครับก็ทำตามนะครับ สำหรับสูตร ครบบนนะครับท่านใดมีนะ ถ้าท่านใดไม่มีให้ท้วงติงมานะครับจะได้ส่งไปให้นะครับพอดี งวดที่แล้วเราได้ตัวนี้นะครับสูตรแต้มรวมนะครับ สูตร3ตัวครบนะครับงวดที่แล้วเนี่ย ผมกะว่าจะเอา6หลักร้อยแล้วลังเลนะครับ เอา8แล้วเอา8นะ เปลี่ยน6ไปเป็น4แทนนะครับ กับ2แทนนะแต่ที่จริงหลักร้อย ของเรามันก็มีเลขคู่นะครับที่ผมบอกไว้มี4 6 8นะก็มา6ส่วน2เนี่ยมัน ผมคาดว่ามันจะมาหน่วยนะครับ หน่วย10ไปแล้ว2นะครับแต่พอดีมันไปจับใส่52นะครับ72เห็นไหมครับที่ผมส่งให้สมาชิก872แล้วก็852เพราะว่าผมคาดว่ามันจะเป็น5กับ6แต้มแหละแต่พอดีเราเลือกตัว อีกตัวหนึ่งผิดไปนะครับมันไม่ครบ3แต่ในสูตรเรามีครบ3ตัวนะเห็นไหมเนี่ย ผมกังวล ว่า9กับ8นี่แหละนะครับผมก็เลยไปเอา2 9 4 2 9 4มันก็เป็น5แต้มนะครับ แล้วก็ไอ 872เนี่ยผมก็ได้5แต้มนะครับผมลืม6แต้มไปนะครับ พอดีมันอยู่ในกลุ่ม6ตัวนะครับ ผมคาดว่าถ้า6มามันจะเป็น652นะ672เหมือนกันนะ คือไม่คิดว่ามันจะมาเป็น862เพราะว่า6มันดับ10หน่วยใช่ไหม6มันได้100อย่างเดียวไงทีนี้มันก็เหลือ5ตัว นะ ก็เลยไปเน้นที่5ตัวลืมไปว่า ลืม2ลืม82นะ เพราะว่า82เป็น ชุดรองนะไม่ใช่ชุดเด็ด ที่ติด2มันมี92 92 52 72นะพอดีผมไปเน้นใน หลัก10หลัก10เป็นเลขคี่นะพลาดไปที่1แต้มด้วยแต้ม2ตัวบนเหมือนกัน นะแต่ว่าแต้ม3ตัวมาครบครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาทำเอาทำหน่วยก่อนครับคือเอาเน้น6ตัวนี้ไว้ครับท่านอย่าลืมนะครับเตือนผมด้วยนะครับมี6ตัวนี้นะครับงวดนี้นะครับ ท่านใดเป็นสมาชิกก็อย่าลืมเตือนกันนะครับ ยังไงก็จะเอา6ใน6ตัวนี่แหละนะเพราะว่า เลขข้างบนนะครับไม่มีทาง ผมไปเสียคิดว่ามันจะออกหามออกเบิ้ลนั่นแหละนะผมก็เลยไม่เอา6มาใส่ นะถ้าเอา6มาใส่ก็จะมา แต่คงจะได้682นะครับคงไม่ได้628เพราะว่าผมก็จะเอา2ไว้หน่วยมากกว่า10นะเพราะมันสลับข้างกัน ถ้าเป็น5แจ่มเลยนะ หรือไม่ก็ เอา7ก็ได้นะ เลข7ก็ยังในโต๊ะอยู่เนาะ ทีนี้ท่านอย่าลืมติ๊กนะผมจะติ๊กไว้นะอันนี้คือ6ตัวครบบนนะครับ เขียนไว้เลยนะครับ แต่ก็มีบางท่านที่ได้อยู่นะครับ เพราะว่าบางคน ผมบอกเอาจับตั้งแต่12ชุดเลยนะ ก็12ชุดที่มี8แต่ละนะ5 6 9 1 3 4นะครับ เฉียดไปนิดเดียวนะครับ ถ้าเป็น928เลขเจ้าในตัวนะ ที่ผมบอกว่าบ้านเลขที่น้าผมจะออกไปออกมันไปออกข้างมันมาออกหลักร้อยกับ หลักหน่วย นะถ้าเป็น928ก็ยังในตัวอยู่นะครับ มันกลับหัวนะ ส่วนว่าสูตรผมจะอย่างนี้แหละครับส่วนมากมันจะผิดแค่กลับหัวกับหางนี่แหละนะ ครบบนนะครับวันนี้นะ5 6 9 1 3 4นะครับเดี๋ยวดูก่อนว่าหน่วยจะได้ตัวไหนนะครับเรามาจับ วินหน่วยไว้ก่อนเลยเอาแต่หน่วยมาจับนะเพราะว่า10นี้มันขึ้นอยู่กับแต้มรวม3ตัวนะครับ ทีนี้ วันที่17นะครับผมไปดูปฏิทินมาแล้วครับตรงวันอาทิตย์นะวันอาทิตย์เลขกำลังนะกำลังวันนะครับ เลขกำลังวันส่วนมากถ้าไม่มาบนก็มาล่าง งวดแล้วสูตรเจาะ913ไปลงล่างนะครับ913ไปลงล่างนะที่บอกว่า3ตัวจะต้องมาบน1ตัวล่างตัวงวดนี้มาทั้ง2ตัวเลยครับ913นะ ไปลงล่างทั้ง2ตัวเลยนะครับกำลังวันนะ ก็จะมี7 8 9นะ งวดแล้วผมบอกว่ายังไงก็ไม่ทิ้ง8เพราะว่าในกลางวันมันต้องติดตัวหนึ่ง ก็ยังมาจนได้นะ นี่กำลังวันอาทิตย์นะครับกำลังวันอาทิตย์ นะ ทีนี้เราก็จะมาเจาะนะครับหลักหน่วยนะครับมาเจาะหลักหน่วยกันวันนี้นะครับ แล้วก็ผมจะจับคู่ไว้ให้เลย10ชุดบนนะครับ10ชุดบนท่านหน่วยอยู่ในสูตรนะครับ ก็คงจะมี10ชุดบนนี่แหละนะครับ เอาหน่วยคู่คี่นะครับ สูตรนี้จะฉมังที่สุดนะครับเนี่ยเอาสูตรนี้มาใช้นะครับท่านใดมีสูตรนะ เนี่ย คราวแล้วเรา คราวที่แล้วที่เราได้หน่วยนะครับ ผมก็บอกอยู่ว่า18 19มันจะหนีเลขดับออกหนีจริงๆนะมี5 7 18 19มาได้แต่ไม่มาบนเนาะมาล่างนะ นี่นะครับนี่ งวดที่แล้วนี่เราได้นะครับ4 8 0 2ผมให้เน้น2เน้น2 4แล้วก็8นะมาหน่วยเห็นไหมครับนี่ ตัวนี้คือ สูตรหลักหน่วยที่ค่อนข้างจะ ชัดเจนนะครับเดี๋ยวผมจะทำ2สูตรให้ดูนะครับ ว่าหน่วยงวดนี้นะครับ นะได้ตัวไหนนะครับ ท่านใดที่มีสูตรก็ทำไปก่อนนะครับ จะทำดูนะครับ สูตรที่1นะครับ คันจะอธิบายก็จะยาวนะครับ สูตรที่2นะครับ งวดนี้นะครับเลขหน่วยนะครับได้เลขคู่นะครับ นะ ได้เลขคู่นะครับสูตรที่1ได้เลข2 4 6นะเหมือนไอ้คราวที่แล้วเนี่ยสูตรแรกได้0 2 8นะครับ ก็มา8หน่วย2มา10นะงวดนี้สูตรที่1ได้2 4 6นะครับ อ่ะ ทีนี้มาดูนะครับ สูตรที่1ได้2 4 6สูตรที่2ได้8 0 2 4 6ทีนี้เราก็มาจับว่าใน6ตัวนี้มีตัวไหนที่เป็นเลขคู่หลักหน่วยนะครับมาดู นะ ใน6ตัวนี้ก็จะมี เลข6กับเลข4นะครับเป็นเลขคู่นะเราเน้น6กับ4เป็นหลักหน่วยนะครับจับจากหน่วยก่อนนะครับเอา10ชุดนะประเดิมก่อนเลยนะครับ แก้ตัวที่เฉียดนะครับเฉียดจริง ข้างล่างก็18นะครับข้างบนก็8 5 2 8 5 2 2 5 8 8 7 2ครับ ผิดตัวเดียวจริงนะครับเพราะว่าสูตรเรามันต้องจับวางนะ แต่บางเจ้าให้ดับ8นะผมก็งงอยู่ ผมที่จริงที่อธิษฐานมาท่านก็ให้นะท่านบอกว่าหน่วยนะหน่วยต่ำคู่กับ สูงคู่นะท่านให้อยู่นะ หลักร้อยท่านก็ยังให้6ให้4นะที่จริงเนี่ยถ้าเราจับ4 6 7 4 6 4 2 8 6 4 2มาวินกันก็ถูก3ตัวเลยแต่พอดีผมไม่นึก ผมนึกว่ามันจะต้องหลัก10หลัก10ขี้มากกว่านะตามสูตรแต่มีงวดนี้มันหลุดไปแต้มหนึ่งที่จริงมันต้องเป็น8 7 2 8 5 2อะไรนะ ค่าเลขมี8หลักร้อยใช่ไหม แต่หลักร้อยเราได้หน่วยด้วยไง งวดที่แล้วนะ งวดนี้ผมจะวงเล็บที่หลักหน่วยก่อนนะครับเอา6กับ4นี่หลักหน่วยนะ เรียกว่าเด่นหน่วยแล้วกันนะครับที่มาจับลองดูนะ จับวินให้ก่อนเลยนะครับก่อนคนอื่นเขา ถ้าเป็น928ยังได้โต๊ดอยู่เนาะ ที่ได้เนาะกลับหัวทันเนาะ ถูเทวดาเนี่ย นานๆทีก็หลุดไม่เยอะผมบอกอยู่เวลาหลุดอย่างเงี้ยนะแต้มเดียวงวดที่ออกไอ้ ถ้าแต้มเป๊ะนะมันจะจับได้เป๊ะอันนี้แต้มเราไปจับ5เน้น5มากกว่า นะที่กินไม่ได้แต้ม5แต้ม6แต้ม8แต้ม9หรอกแต่ทีนี้เราจะต้องจับแต้มเดียว ทีนี้เรามาจับดูนะ ผมจะต้องเน้นที่6กับ4เป็นหลักหน่วยนะทีนี้ก็มาดู นะ5ถ้า5นะ6 5 6 6 6 9 6 1 6 3 6 4 6อ่ะนี่นะครับ1 2 3 4 5 6ก็จะเป็น12ชุดนะครับ ก็ ถ้า4เป็นหลักหน่วยก็เท่ากับ5 4นะครับ6 4 9 4 1 4 3 4นะครับแล้วก็4 4นะ ถ้าเจาะนะครับ แบบตรงๆเลยนะครับแบบถ้าหน่วยเป็น4กับ6จริงนะครับตามสูตรนะ ก็จะใช้ชื่อว่า12ชุดตรงก่อนนะ12ชุด ตรง นะ12ชุดตรงทีนี้เราก็มาดูกำลังวัน กำลังวันมันเป็นวัน อาทิตย์ นะ ก็ต้องติด9ไว้1ตัวก่อนนะครับ แสดงว่า7กับ8จะไปอยู่ล่างนะ ถ้า9มา9อยู่บนนั้นเอา9เอาตัวที่เป็น9ก่อน นะ แล้วก็ไปจิ้มที่96นะ จิ้มไปก่อนนะเพราะว่า เอากำลังวัน นะครับแล้ว7 6 7 8เห็นไหมครับมันต้องมา8ในกำลังวัน นะอันนี้ก็วงเล็บไว้ที่ นะ ลองสิ ผมจะเอา12ชุดตรงนี้แหละนะครับยืนไว้ครับ แล้วพรุ่งนี้ผมก็จะมาทำ15ชุดตรงนะครับ15ชุดตรงงวดที่แล้วก็มา82ตัวกลับนะครับ15ชุดตรงเนี่ยนะ ผมก็บอกอยู่ว่า ไอ้15ชุดตรงอ่ะไม่หลุดหรอกมันจะมันหลุดตอนเจาะ นะ ตอนเจาะเหลือประมาณ 4-5 ชุดเนี่ยแหละ นะ อย่างแต้มรวมเราไม่ตรงเป็นครั้งแรกที่แต้มรวมเราไม่ตรงแต่ข้างล่างตรงอยู่แต่ผมตัดเอา มันข้างล่างมันมีท่านบอกแต้มต่ำคู่เห็นไหมครับที่ท่านบอกต่ำคู่ ต่ำแต้มต่ำกับแต้มกลางอ่ะผมไปเอาแต้มสูงไงผมไปเอา7กับ9ไม่เอา0กับ2นะ12ชุดตรงนะครับ วันนี้ แล้ววันนี้เลขดับที่เพื่อนส่งมานะครับ19นะครับหลุดนะครับ ทำไมเพื่อนคนที่ทำเลขดับไม่เคยหลุดงวดนี้สุดใช้ เป็นเลขรถ ทางเจ้านายหรือเปล่าไม่รู้นะเขาคงล็อกเอาไว้แหละ นะไม่งั้นถ้าไม่ล็อกมันต้องเป็น528นะ หรือ582ได้เพราะว่าเราก็ได้8ได้2อยู่แล้ว นะเหลือแต่4 5 6มาใส่1ตัวไงเมื่อวานเนี้ย นะ ส่วนท่านใดที่ยังไม่ได้ ครบ3ตัวบนนะครับก็แจ้งมานะครับพอดีผมอาจจะยังไม่ได้ส่งให้นะครับ เพราะว่า มีหลายคนนะครับ แต่ของเราก็ถือว่าใกล้เคียงนะวิธีการทำเรา ทำให้ดูขั้นตอนหลักร้อยอะไรให้เห็นนะ ทีนี้ก็มาดูว่ากำลังวันนะครับกำลังวันเนี่ยนะ3ตัวนี้นะครับตัวไหนจะมาบนมาล่างอันนี้เป็นสูตรยืนยาวนานมากนะครับ ผ่านมา23ปีหลุดงวดเดียวนะครับนี่ หลุดงวดที่ออกอะไร น่าจะเป็น040นะหลุดงวดนั้นงวดเดียวนะเลขกำลังวันนะ เลขกำลังวันเนี่ยหลุดงวดนั้นงวดเดียวงวดที่ออก ซึ่งงวดนั้นใครๆก็หลุดงวดนะสูตรนั้นนะ สูตรใครๆก็หลุดงวดนั้นนะครับแต่ทีนี้วันนี้เรามาวัดกันนะว่า งวดนี้ระหว่าง เอาหน่วยนะครับเอาหน่วยท้าย6กับท้าย4นะครับ ตัวไหนจะมาเดี๋ยวเราเข้าไปคันหาหลัก10กันนะ แล้วหาแต้มรวม3ตัวดีกว่าเพราะว่า แต้มรวม3ตัวเรายังเข้าอยู่ที่ผมให้5 6 8 9แต้มรวมก็มา6นะครับ นี่นะครับท่านใดจะไปวินเอานะครับ ท่านใดจะไปวินเอาก็แล้วแต่นะครับก็ ทำได้นะครับเพราะว่าได้สูตรไปแล้วนะครับอันนี้ครบบนนะ อันนี้ผมจะเน้นหน่วยนะครับเน้นหน่วยที่เป็น4กับ6ก่อนนะ เขียนไว้ก่อนเน้นหน่วยคู่นะครับเน้นหน่วยคู่4กับ6ตอนเช้าๆนั่นแหละถึงจะ ได้ดูกันพอดีผมโหลดเสร็จนะครับ หน่วยคู่6นะกับ4นะครับ ถ้าแต้มรวม เป๊ะนะครับ2ตัวเป๊ะเนี่ย ทุกอย่างมันจะเป๊ะแต้มรวมผิดไปแต้มหนึ่งนะพอดีเราไปเน้นที่แต้ม9แต้ม7แต้ม5นะครับมันก็เลยผิด แต้มสำคัญนะครับถ้าแต้มผิดเนี่ย ตัวเลขที่มีอยู่8 2เนี่ยเราก็ต้องเอาออก เหลือเป็นตัวรองไปนะครับอ่ะ ค่อยว่ากันนะครับเดี๋ยว ท่านใดยังไม่ได้สูตร ครบ3ตัวบนแจ้งมานะครับ จะได้ ทำการส่งไปถ้าเกิดว่าถ้าร้านนะครับถ้าร้าน สื่อพิมพ์ปิดช่วงปีใหม่ก็รอไปหน่อยนะครับ อาจจะเป็นวันที่4ไปแล้วนะครับ อ่ะ พบกันนะครับ คลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ